สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำไก่ย่างกะทินะคะ ก็จะทานกับน้ำอาจาดแล้วก็น้ำสะเต๊ะก็ได้นะคะ หรือจะหมักเป็นไก่ย่างกะทิธรรมดาเฉยๆก็ได้นะคะ แต่ว่าจะหมักเข้มข้นหน่อย วิธีทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ หอมแดงนะคะแหม่มก็จะตำจนละเอียดนะคะ ก็หั่นชิ้นเนื้อไก่นะคะ หั่นให้เป็นเหมือนคล้ายๆไก่สะเต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ค่ะ ก็จะใส่เกลือนะคะ เกลือเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นพริกป่นนะคะ พริกป่นละเอียดนะคะ หรือเพื่อนจะใช้พริกนะคะ พริกแห้งเม็ดใหญ่ก็ได้นะคะ เอาเฉพาะเปลือกนะคะ แล้วก็เอาไปตำกับหอมแดงนะคะ ให้ละเอียด ก็ใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปเราก็จะใส่หอมแดงนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่กะทินะคะ ถ้ามีหัวกะทิก็ใช้หัวกะทินะคะ ค่ะ แล้วก็นวดทั้งหมดเนี่ยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยนะคะ หมักให้ทุกอย่างเข้ากันดีแบบนี้นะคะ แล้วก็พักเขาไว้ให้เข้าเนื้อนะคะ จริงๆเราจะเสียบไม้ก่อนก็ได้นะคะ เสียบไม้ก่อน แล้วก็ค่อยมาแช่ในน้ำหมักก็จะสะดวกดีนะคะ แต่ว่าพอดีไม้เสียบของแหม่มหมดเนาะ เดี๋ยวแหม่มก็จะหมักไว้แบบนี้ก่อนแหละ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไม้มาเสียบ แล้วก็เดี๋ยวมาย่างกันนะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็จะตักน้ำหมักนะคะ น้ำที่เราหมักไก่เนี่ยค่ะ เข้าไปในไมโครเวฟนะคะ แล้วเราก็จะชิมรสสักนิดนึงนะคะ ขาดเหลืออะไรก็เติมเอานะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือไก่ที่เราเสียบไม้แล้วนะคะ เราก็จะย่างไปแล้วก็ชุบกะทิไปนะคะ ก็ย่างตามความสะดวกของเพื่อนเลยนะคะ จะเตาถ่านกระทะเทฟลอนเตาย่างก็แล้วแต่ที่เรามีนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ย่างให้สีสวยนะคะ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำอาจาดนะคะ แล้วก็น้ำสะเต๊ะกันค่ะ ค่ะ เราเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะคะ น้ำส้มสายชู แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ น้ำกับน้ำส้มสายชูนี่ใส่เท่ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ความหวานตามชอบ ปรุงให้ได้สามรสนะคะ เปรี้ยวหวานแล้วก็มีเค็มด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะตั้งไฟไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปพักไว้ให้เย็นค่ะ ค่ะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มแบบสะเต๊ะด้วยนะคะ ก็ใช้น้ำหมักที่เหลือนะ ใช้น้ำหมักที่เหลือมาตั้งไฟแล้วก็ใส่ถั่วลิสงลงไปค่ะ กะกะเอานะคะ แหม่มไม่มีสูตรนะคะ แหม่มทำตามความชอบนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เพิ่มเข้าไปค่ะ แล้วก็จะเพิ่มพริกป่นนะคะ ค่ะ ก็ตั้งไฟนะคะ ก็ดูพอเขาเหมือนจะแตกมันนะคะ ก็สีสวยดี ใส่น้ำมะขามเปียกสักนิดนึงนะคะ ให้มีความเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ชิมรสนะคะ ค่ะ ไก่ย่างกะทิของเราก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีทำไม่ยากใช่ไหมคะ น้ำอาจาดนะ พอเราทำเสร็จแล้วใช่ไหม เราพักให้เย็นนะคะ เราถึงค่อยมาใส่แตงนะคะ หอมแดงแล้วก็พริกนะคะ ผักของเราจะได้ไม่เหี่ยวนะคะ ส่วนน้ำสะเต๊ะนะคะ ถ้าชอบเข้มข้นเนี่ยสามารถใส่พริกแกงเผ็ดได้นะคะ ก็แล้วแต่เนาะว่าชอบแบบไหนค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากลองทำดูนะคะ ตอนนี้แหม่มมีกลุ่มอาหารเป็นของแหม่มเองแล้วนะคะ ก็ยังไงก็เข้าไปพูดคุยกัน เข้าไปเล่นกันได้ในกลุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิป YouTube ค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ